4. นางเลิ้ง สมัยก่อนบริเวณนางเลิ้งยังเป็นที่รกร้างว่างเปล่า ชาวบ้านเรียกย่านนี้ว่า ทุ่งส้มป่อย สาเหตุเพราะมีต้นส้มป่อยขึ้นดก ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 มีการขุดคลองผดุงกรุงเกษมขึ้น เป็นคลองคูพระนครชั้นนอก ทุ่งส้มป่อยจึงได้เป็นที่รู้จักคุ้นเคยของชาวบ้านทั่วไปมากขึ้น หลังจากนั้นทุ่งรกร้างแห่งนี้ก็เริ่มมีผู้คนขยับขยายเข้ามาตั้งรกรากบ้านเรือน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวมอญมาอาศัยอยู่กันอย่างหนาแน่น จนกลายเป็นชุมชนมอญและยึดอาชีพขายตุ่มดิน สมัยนั้นคนเรียกตุ่มดินขนาดใหญ่นี้ว่าอีเลิง หรือตุ่มอีเลิง เรียกกันจนติดปาก จนชื่อทุ่งส้มป่อยเลยกลายมาเป็นบ้านอีเลิง ชุมชนที่คึกคักไปด้วยการค้าขาย ต่อมาจึงเปลี่ยนมาเรียกให้สุภาพขึ้นจากอีเลิงจึงกลายเป็นนางเลิ้ง ต่อมาในปี 2472 มีคนลอบวางเพลิงตลาดนางเลิ้ง จนบ้านเรือนวอดวายกลายเป็นเถ้าถ่านเกือบ100หลังคาเรือน มีคนถูกไฟคลอกตายไปหลายศพ ว่ากันว่าวิญญาณคนตายเฮี้ยนนัก พอตกค่ำหน่อยย่านนี้จึงเงียบสนิท แม้จะมีการสร้างตลาดขึ้นใหม่ แต่ตอนดึกก็ยังมีคนได้ยินเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ไม่เพียงเท่านั้นช่วงสงครามโลกครั้งที่2ก็เกิดมีระเบิดลงมาที่ตลาดนางเลิ้งแห่งนี้ จนราบเป็นหน้ากลองไปอีกรอบ ผู้คนทั้งเจ็บทั้งตายไปจำนวนมากกว่าตอนไฟไหม้เสียอีก